มีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่บทบาทระหว่างพ่อแม่และลูกเริ่มเปลี่ยนแปลง ท่านใช้เวลาหลายสิบปีในการเลี้ยงดูพวกเขา แนะนำพวกเขา เสียสละเพื่อพวกเขา แต่แล้ววันหนึ่งท่านก็รู้สึกว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป บางทีพวกเขาอาจไม่สนใจคำแนะนำของท่าน บางทีพวกเขาอาจดูถูกความเห็นของท่าน บางทีพวกเขาอาจพูดกับท่านในแบบดูถูก หรือที่เลวร้ายกว่านั้นคือพวกเขาทำให้ท่านรู้สึกเป็นภาระ และมันเจ็บปวด หากลูกๆของท่านเริ่มปฏิบัติต่อท่านด้วยความเคารพน้อยกว่าที่ท่านสมควรได้รับ ท่านอาจรู้สึกหงุดหงิด หรือแม้แต่โกรธ ท่านอาจอยากจะเตือนพวกเขาเรื่องทุกสิ่งที่ท่านทำให้พวกเขา เรื่องปีเดือนที่ท่านใช้เวลาในการให้ความสำคัญกับพวกเขาเป็นอันดับแรก แต่นี่คือความจริง การโกรธจะไม่แก้ไขปัญหา อันที่จริงมันมักจะทำให้สถานการณ์แย่ลง แต่มีวิธีที่มีประสิทธิภาพมากกว่าในการได้รับความเคารพของพวกเขากลับมา โดยไม่ต้องทะเลาะ โดยไม่ต้องโต้เถียง และโดยไม่ต้องมีความขุ่นเคือง วันนี้ผมจะแบ่งปัน 6 สิ่งที่ท่านสามารถทำได้เมื่อลูกๆไม่เคารพท่าน เหล่านี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลัง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆในวิธีที่ท่านตอบสนอง ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีที่พวกเขามองท่านได้อย่างสิ้นเชิง บางอย่างเหล่านี้อาจทำให้ท่านประหลาดใจ แต่หากท่านดูจนจบ ท่านจะค้นพบวิธีการได้รับตำแหน่งของท่านกลับมาในฐานะบุคคลที่ได้รับการเคารพและให้ความสำคัญในชีวิตของพวกเขา ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลย การกระทำข้อ 1 หยุดไล่ตามการยอมรับของพวกเขา หนึ่งในความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่พ่อแม่ทำ โดยเฉพาะเมื่อพวกเขาโตขึ้น คือความพยายามมากเกินไปในการทำให้ลูกๆพอใจ บางทีท่านอาจสังเกตเห็นตัวเองทำเช่นนี้ ท่านไปไกลเกินไปเพื่อรองรับพวกเขา ท่านพูดว่าใช่เมื่อท่านอยากจะพูดว่าไม่ ท่านให้ความต้องการของพวกเขามาก่อนความต้องการของตัวเอง หวังว่าหากท่านทำมากพอ พวกเขาจะชื่นชมท่านมากขึ้น แต่นี่คือความจริงที่เจ็บปวด ยิ่งท่านไล่ตามการยอมรับของพวกเขามากเท่าใด พวกเขาก็ยิ่งเคารพท่านน้อยลงเท่านั้น ท่านรู้หรือไม่ว่าความเคารพไม่ได้มาจากการเสียสละตนเอง มันมาจากการเคารพตนเอง หากท่านมักจะก้มหัวให้ มักจะยอมแพ้ มักจะพยายามรักษาสันติภาพ สิ่งที่ท่านสอนพวกเขาจริงๆคือความรู้สึกของท่านมาเป็นอันดับสอง และเมื่อพวกเขาเริ่มเชื่อเช่นนั้น มันง่ายสำหรับพวกเขาที่จะถือว่าท่านเป็นเรื่องปกติ ผมเคยรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมาลี เธอเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและเป็นอิสระในวัยหนุ่มสาว แต่เมื่อเธอแก่ขึ้น เธอเริ่มปล่อยให้ลูกๆตัดสินใจทุกเรื่อง เธอจัดตารางเวลาของเธอรอบความต้องการของพวกเขา เก็บความเห็นของเธอไว้กับตัวเอง และแม้แต่เพิกเฉยต่อวิธีที่พวกเขาพูดดูถูกเธอ ฉันแค่อยากรักษาครอบครัวให้อยู่ด้วยกัน เธอเล่าให้ผมฟังครั้งหนึ่ง แต่เกิดอะไรขึ้น ลูกๆของเธอหยุดให้ความสำคัญกับเธอ พวกเขามองเธอเป็นคนที่จะปรับตัวเสมอ เห็นด้วยเสมอ เงียบเสมอ เธอคิดว่าเธอกำลังรักษาสันติภาพ แต่สิ่งที่เธอทำจริงๆคือการสูญเสียเสียงของเธอ หากลูกๆของท่านไม่เคารพท่าน ขั้นตอนแรกไม่ใช่การเรียกร้องมัน แต่เป็นการหยุดทำตัวเหมือนท่านต้องการมัน ตั้งขอบเขต พูดไม่เมื่อท่านจำเป็นต้องพูด พูดความคิดของท่านแม้ว่าพวกเขาจะไม่ชอบสิ่งที่ท่านต้องการจะพูด เพราะในขณะที่ท่านเริ่มเคารพตัวเอง พวกเขาจะเริ่มมองท่านแตกต่างไป และในเวลาที่เหมาะสม ความเคารพนั้นจะกลับมาหาท่าน การกระทำข้อ 2 อย่าโต้เถียง ให้เป็นแบบอย่างแทน เมื่อลูกๆของท่านดูถูกความเห็นของท่าน พูดทับท่าน หรือปฏิบัติต่อท่านด้วยความไม่เคารพ สัญชาตญาณแรกของท่านอาจเป็นการโต้เถียง เพื่อเตือนพวกเขาถึงทุกสิ่งที่ท่านทำ เพื่อเรียกร้องให้พวกเขาฟัง แต่ให้ผมบอกสิ่งที่จะช่วยท่านประหยัดเวลาหลายปีของความหงุดหงิด การโต้เถียงใช้ไม่ได้เลย คิดดูสิ ครั้งสุดท้ายที่ท่านโน้มน้าวใครให้เคารพท่านด้วยการต่อสู้เพื่อมัน เมื่อไหร่ ความเคารพไม่ได้มาจากคำพูด มันมาจากการอยู่ ผ่านวิธีที่ท่านแบกรับตัวเอง ผ่านวิธีที่ท่านตอบสนองเมื่อคนอื่นพยายามทดสอบความอดทนของท่าน หากท่านตอบความไม่เคารพด้วยความโกรธ สิ่งที่ท่านทำคือยืนยันสิ่งที่พวกเขาเชื่ออยู่แล้ว นั่นคือพวกเขามีอำนาจเหนือท่าน ผมรู้จักชายคนหนึ่งชื่อสมศักดิ์ ครูเกษียณที่ใช้ชีวิตนำห้องเรียนด้วยความมั่นใจ แต่ที่บ้าน ลูกโตของเขาเริ่มปฏิบัติต่อเขาเหมือนคิดหลัง พวกเขาเพิกเฉยต่อคำแนะนำของเขา ดูถูกความกังวลของเขา และบางครั้งยังหัวเราะเมื่อเขาพยายามแก้ไขพวกเขา ในตอนแรกเขาโต้เถียงกลับ พยายามพิสูจน์ว่าเขายังสมควรได้รับความเคารพ แต่ยิ่งเขาต่อสู้ สถานการณ์ก็ยิ่งแย่ลง จากนั้นวันหนึ่งสมศักดิ์ก็เปลี่ยนแปลง แทนที่จะโต้เถียง เขาเริ่มฟัง ฟังจริงๆ เขาหยุดไล่ตามความเคารพด้วยคำพูด และแทนที่จะแบกรับตัวเองเหมือนคนที่มีมันอยู่แล้ว เขาพูดอย่างสงบ ด้วยปัญญา โดยไม่จำเป็นต้องชนะ และค่อยๆ ลูกๆของเขาเริ่มสังเกตเห็น พวกเขาเห็นชายคนหนึ่งที่ไม่หิวโหยการยอมรับของพวกเขา ที่ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเอง ที่เป็นเพียงรูปธรรมของความเข้มแข็ง หากลูกๆของท่านไม่เคารพท่าน อย่าต่อสู้กับพวกเขาเพื่อมัน แสดงให้พวกเขาเห็นว่าความเคารพมีหน้าตาอย่างไร ด้วยวิธีที่ท่านปฏิบัติต่อตัวเอง รักษาศักดิ์ศรีของท่าน พูดด้วยความมั่นใจ และที่สำคัญที่สุด อย่าลดตัวเองลงไปในระดับของพวกเขา เพราะเมื่อท่านยืนหยัดด้วยความสง่างาม พวกเขาจะรู้สึกได้ และในเวลาที่เหมาะสม พวกเขาจะตามแบบอย่างของท่าน หากท่านยังคงดูวิดีโอนี้ และพบว่าข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้มีค่า โปรดแสดงความเห็นหมายเลข2ด้านล่างเพื่อแจ้งให้ผมทราบว่าท่านอยู่ที่นี่ และหากท่านยังไม่ได้สมัครสมาชิก ผมแนะนำให้ท่านสมัครสมาชิก และเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอใดๆ การสนับสนุนของท่านช่วยให้เราสร้างเนื้อหาที่ดีต่อไป เพื่อให้ข้อมูลและสร้างแรงบันดาลใจให้ท่าน ตอนนี้เราไปต่อกัน การกระทำข้อ 3 ถอนการพึ่งพาทางอารมณ์ของท่าน หนึ่งในบทเรียนที่ยากที่สุดที่จะเรียนรู้เมื่อท่านโตขึ้น คือท่านไม่สามารถพึ่งพาลูกๆเพื่อความสมหวังทางอารมณ์ได้ ท่านอาจรักพวกเขาอย่างลึกซึ้ง และท่านอาจต้องการให้พวกเขารักและเคารพท่านในทางกลับกัน แต่ในขณะที่พวกเขารู้สึกว่าท่านต้องการพวกเขาเพื่อรู้สึกมีค่า อำนาจในความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนไป นี่คือความเป็นจริง ผู้คน แม้แต่ลูกๆของท่านเอง จะเคารพผู้ที่เป็นอิสระทางอารมณ์ เมื่อท่านพึ่งพาพวกเขาเพื่อการยืนยัน ความรัก หรือความสนใจ มันสร้างความกดดันให้กับพวกเขา และแทนที่จะรู้สึกขอบคุณ พวกเขาเริ่มรู้สึกเป็นภาระ พวกเขาอาจถอยห่าง พวกเขาอาจเริ่มปฏิบัติต่อท่านด้วยความหงุดหงิด หรือแม้แต่ความรำคาญ และยิ่งท่านไล่ตามความรักของพวกเขา พวกเขาก็ยิ่งให้อย่างอิสระน้อยลง ผมเคยรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อสุมาลี เธอเป็นแม่ที่มีจิตใจดี ซึ่งได้ให้ทุกอย่างแก่ลูกๆ เมื่อพวกเขาโตขึ้นและยุ่งกับชีวิตของตัวเอง เธอพบว่าตัวเองกำลังรอข้างโทรศัพท์ หวังว่าพวกเขาจะโทรมา เมื่อพวกเขาไม่โทร เธอโทรหาพวกเขาแทน บ่อยครั้งเกินไป เธอเตือนพวกเขาว่าเธอคิดถึงพวกเขามากแค่ไหน เธอต้องการให้พวกเขามาเยี่ยมมากขึ้นแค่ไหน แต่แทนที่จะพาพวกเขาเข้ามาใกล้ กลับผลักพวกเขาออกไป พวกเขาเริ่มมองการโทรของเธอเป็นภาระผูกพัน แทนที่จะเป็นสิ่งที่พวกเขาตั้งตารอ จากนั้นวันหนึ่งสุมาลีก็ทำสิ่งที่แตกต่างออกไป เธอหยุดรอ เธอหยุดโทรก่อน แทนที่จะทำเช่นนั้น เธอเริ่มมุ่งเน้นไปที่ตัวเอง หางานอดิเรกใหม่ ออกไปกับเพื่อน ดูแลความสุขของตัวเอง และเกิดสิ่งที่น่าประหลาดใจ ลูกๆของเธอเริ่มโทรมามากกว่า พวกเขาเริ่มเคารพเวลาของเธอ มองเธอเป็นคนที่มีชีวิตที่เต็มไปด้วยตัวเอง บทเรียนคือง่ายๆ ยิ่งท่านพึ่งพาลูกๆน้อยลงเพื่อทำให้ท่านรู้สึกว่าตัวเองจำเป็น พวกเขาก็จะยิ่งเริ่มให้ความสำคัญกับการปรากฏตัวของท่าน เมื่อท่านแสดงให้พวกเขาเห็นว่าท่านสามารถยืนหยัดด้วยตัวเองได้ พวกเขาจะเริ่มเคารพท่าน ไม่ใช่จากภาระผูกพัน แต่เพราะพวกเขาชื่นชมชีวิตที่ท่านสร้างขึ้นสำหรับตัวเองอย่างแท้จริง การกระทำข้อ 4 ตั้งขอบเขตและบังคับใช้ หนึ่งในเหตุผลที่ใหญ่ที่สุดที่ลูกๆสูญเสียความเคารพต่อพ่อแม่ เพราะพ่อแม่ปล่อยให้พวกเขาทำ หากท่านอนุญาตให้ลูกๆพูดกับท่านอย่างไม่เคารพ ดูถูกความเห็นของท่าน หรือปฏิบัติต่อท่านเหมือนกับว่าเวลาและความรู้สึกของท่านไม่สำคัญ พวกเขาจะทำต่อไป ไม่ใช่เพราะพวกเขาเป็นคนเลว แต่เพราะผู้คน โดยเฉพาะครอบครัว จะปฏิบัติต่อท่านในแบบที่ท่านอนุญาตให้พวกเขาทำเสมอ การตั้งขอบเขตไม่ได้หมายความว่าการตัดขาดจากลูกๆหรือสร้างความขัดแย้ง มันหมายถึงการตัดสินใจอย่างสงบ และแน่วแน่ว่าพฤติกรรมแบบไหนที่ท่านจะยอมรับและไม่ยอมรับ และที่สำคัญกว่านั้น มันหมายถึงการบังคับใช้ขอบเขตเหล่านั้นเมื่อถูกละเมิด ผมจำได้ว่ามีชายคนหนึ่งชื่อสมชาย นักธุรกิจเกษียณที่ใช้ชีวิตในการดำเนินบริษัทด้วยระเบียบวินัยและความมั่นใจ แต่เมื่อมาถึงลูกๆที่โตแล้ว เขาดิ้นรน พวกเขาขัดขวางเขาเมื่อเขาพูด ดูถูกความกังวลของเขา และแม้แต่วิพากษ์วิจารณ์วิธีที่เขาใช้ชีวิต ในตอนแรกเขาอดทน เขาบอกตัวเองว่ามันไม่คุ้มที่จะต่อสู้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาตระหนักว่าทุกครั้งที่เขาเงียบ เขากำลังสอนพวกเขาว่าพฤติกรรมของพวกเขาเป็นที่ยอมรับได้ ดังนั้นวันหนึ่งสมชายจึงเปลี่ยนแนวทาง เมื่อลูกชายขัดขวางเขา เขาพูดอย่างสงบว่า ผมจะพูดต่อเมื่อลูกพร้อมที่จะฟัง เมื่อลูกสาวดูถูกความเห็นของเขา เขาตอบอย่างง่ายๆ ว่า ลูกไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับพ่อ แต่พ่อคาดหวังให้ลูกเคารพพ่อ และเมื่อพวกเขายังคงผลักดันขอบเขตของเขา เขาทำให้ชัดเจนว่าหากพวกเขาไม่สามารถปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพขั้นพื้นฐาน เขาจะไม่ใช้เวลากับพวกเขา และท่านรู้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาเริ่มฟัง ในตอนแรกพวกเขาต่อต้าน แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาตระหนักว่าพ่อของพวกเขาจะไม่ถอย พวกเขาเห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับตัวเองมากพอที่จะเรียกร้องความเคารพ และเพราะเหตุนั้น พวกเขาเริ่มให้ความเคารพแก่เขา หากลูกๆของท่านไม่เคารพท่าน ถึงเวลาแล้วที่จะถามตัวเองว่า ท่านกำลังอนุญาตให้เป็นเช่นนั้นหรือไม่ เพราะหากท่านไม่ตั้งขอบเขต พวกเขาจะไม่ตั้งให้ท่าน และหากท่านไม่ยืนหยัดเพื่อตัวเอง ไม่มีใครจะทำเพื่อท่าน หากท่านยังคงดูวิดีโอนี้ และพบว่าข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้มีค่า โปรดแสดงความเห็นหมายเลข 4 ด้านล่างเพื่อแจ้งให้ผมทราบว่าท่านอยู่ที่นี่ และหากท่านยังไม่ได้สมัครสมาชิก ผมแนะนำให้ท่านสมัครสมาชิก และเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอใดๆ การสนับสนุนของท่านช่วยให้เราสร้างเนื้อหาที่ดีต่อไป เพื่อให้ข้อมูลและสร้างแรงบันดาลใจให้ท่าน ตอนนี้เราไปต่อกัน การกระทำข้อ 5 หยุดให้โดยไม่มีการชื่นชม หนึ่งในวิธีที่เร็วที่สุดในการสูญเสียความเคารพคือการให้ผู้คนที่ไม่ชื่นชมมันต่อไป และในฐานะพ่อแม่ เราทำเช่นนี้บ่อยกว่าที่เราตระหนัก เราให้เวลา พลังงาน การสนับสนุนของเรา แม้ว่าจะไม่ได้รับการยอมรับ แม้ว่าจะถูกมองเป็นเรื่องปกติ แม้ว่าเราจะเจอแต่ความรู้สึกว่าสมควรได้ แต่นี่คือความจริง เมื่อท่านให้คนที่ไม่ชื่นชมมัน ท่านไม่ได้สร้างความรัก ท่านไม่ได้สร้างความเคารพ ท่านสร้างความคาดหวัง พวกเขาหยุดมองความดีของท่านเป็นสิ่งที่มีค่า และเริ่มมองเป็นสิ่งที่พวกเขาสมควรได้รับ และในขณะที่ท่านหยุด พวกเขาไม่รู้สึกขอบคุณ พวกเขารู้สึกไม่สะดวก ผมเคยรู้จักชายคนหนึ่งชื่อสมพงษ์ พ่อที่มีน้ำใจใหญ่กับลูกๆเสมอมา เขาช่วยเหลือพวกเขาทางการเงินเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาต้องการ ทิ้งทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือพวกเขา และแม้แต่จัดเรียงชีวิตของเขาใหม่เพื่อรองรับความต้องการของพวกเขา แต่แทนที่จะได้รับความขอบคุณ เขากลับเจอกับการบ่น พวกเขาไม่พูดขอบคุณ พวกเขาคาดหวังมากกว่านั้น และที่เลวร้ายที่สุด เมื่อในที่สุดเขาต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขา พวกเขากลับยุ่งเกินไป จากนั้นวันหนึ่งสมพงษ์ก็เปลี่ยนแปลง เขาหยุดการใช้พลังงานมากเกินไป เขาหยุดเสนอความช่วยเหลือก่อนที่จะถูกขอ และที่สำคัญที่สุด เขาเริ่มพูดไม่เมื่อเขาจำเป็นต้องพูด ในตอนแรกลูกๆของเขารู้สึกหงุดหงิด พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ก้มหัวให้พวกเขาอีกต่อไป แต่เมื่อเวลาผ่านไป มีบางอย่างเปลี่ยนไป พวกเขาเริ่มให้ความสำคัญกับเวลาของเขา พวกเขาเริ่มชื่นชมความพยายามของเขา เพราะทันใดนั้นพวกเขาตระหนักว่าความใจกว้างของเขาไม่ได้ไม่จำกัด มันเป็นของขวัญ ไม่ใช่การรับประกัน หากท่านรู้สึกว่าลูกๆไม่เคารพเวลา ความพยายาม หรือความดีของท่าน ให้ถอยหลังเสียหน่อย ถามตัวเองว่า ท่านให้มากกว่าที่ควรหรือไม่ และหากเป็นเช่นนั้น จะเกิดอะไรขึ้นหากท่านหยุด เพราะเมื่อท่านสอนผู้คนว่าความใจกว้างของท่านมีเงื่อนไขบนพื้นฐานของความเคารพ พวกเขาจะเริ่มปฏิบัติต่อมันในแบบนั้น การกระทำข้อ 6 สร้างชีวิตนอกเหนือจากพวกเขา หนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการได้รับความเคารพของลูกๆกลับมา คือการแสดงให้พวกเขาเห็นว่าความสุขของท่านไม่หมุนรอบพวกเขา ในฐานะพ่อแม่ เป็นเรื่องปกติที่จะอุทิศตัวให้กับลูกๆ ทำให้พวกเขาเป็นศูนย์กลางของชีวิตเรา แต่เมื่อเราแก่ขึ้น พลวัตนั้นเปลี่ยนไป และหากท่านใช้ชีวิตทั้งหมดในการให้ความสำคัญกับพวกเขาเป็นอันดับแรก พวกเขาอาจเริ่มมองท่านเป็นคนที่ไม่มีอะไรเหลือให้ทำ ผู้คนเคารพผู้ที่มีจุดประสงค์ของตัวเอง ความสนใจของตัวเอง ความรู้สึกสมหวังของตัวเอง และหากลูกๆของท่านเห็นว่าท่านพึ่งพาพวกเขาเพื่อความบันเทิง การยืนยัน หรือความหมาย พวกเขาอาจเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออก หรือที่เลวร้ายกว่านั้น พวกเขาอาจเริ่มมองท่านเป็นคนที่ไม่มีชีวิตของตัวเอง ผมรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแสงดาว หญิงม่ายในวัย70ปลาย หลังจากสามีของเธอเสียชีวิต เธอเททุกอย่างเข้าไปในชีวิตของลูกๆ ตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง ให้คำแนะนำที่พวกเขาไม่ได้ขอ คาดหวังให้พวกเขาเติมเต็มพื้นที่ที่สามีของเธอเคยมี แต่แทนที่จะดึงพวกเขาเข้ามาใกล้ กลับผลักพวกเขาออกไป พวกเขามาเยือนน้อยลง การโทรของพวกเขาสั้นลง และแสงดาวรู้สึกโดดเดี่ยวมากกว่าที่เคย จากนั้นเธอก็ตัดสินใจ เธอเข้าร่วมชมรมหนังสือ เธอเริ่มเดินทางกับเพื่อนๆ เธออาสาสมัครที่ศูนย์ชุมชนท้องถิ่น เธอหยุดทำให้ลูกๆเป็นศูนย์กลางของโลกของเธอ และเกิดสิ่งที่น่าอัศจรรย์ ลูกๆของเธอเริ่มติดต่อมามากขึ้น พวกเขาอยากรู้ว่าเธอกำลังทำอะไร พวกเขาชื่นชมความเป็นอิสระของเธอ พวกเขาเคารพเธอ หากลูกๆของท่านไม่เคารพท่าน ให้ถามตัวเองว่า พวกเขามองท่านเป็นคนที่มีชีวิตที่เต็มเปี่ยมและมีความหมายหรือไม่ หรือพวกเขามองท่านเป็นคนที่รออยู่รอบๆเพื่อความสนใจของพวกเขา เพราะเมื่อท่านแสดงให้พวกเขาเห็นว่าท่านกำลังใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่การมีอยู่ พวกเขาจะเริ่มมองท่านในแง่มุมที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง หากท่านยังคงดูวิดีโอนี้ และพบว่าข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้มีค่า โปรดแสดงความเห็นหมายเลข 6 ด้านล่างเพื่อแจ้งให้ผมทราบว่าท่านอยู่ที่นี่ และหากท่านยังไม่ได้สมัครสมาชิก ผมแนะนำให้ท่านสมัครสมาชิก และเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอใดๆ การสนับสนุนของท่านช่วยให้เราสร้างเนื้อหาที่ดีต่อไป เพื่อให้ข้อมูลและสร้างแรงบันดาลใจให้ท่าน ความคิดสุดท้าย ความเคารพไม่ใช่สิ่งที่ท่านสามารถเรียกร้องจากลูกๆ ได้ มันเป็นสิ่งที่ท่านสร้างแรงบันดาลใจผ่านวิธีที่ท่านแบกรับตัวเอง ผ่านวิธีที่ท่านตั้งขอบเขต และผ่านวิธีที่ท่านใช้ชีวิต หากพวกเขาเริ่มปฏิบัติต่อท่านด้วยความเอาใจใส่น้อยลง การพิจารณาน้อยลง หรือความเคารพน้อยลง อย่าเสียพลังงานไปกับการโกรธ แทนที่จะทำเช่นนั้น ให้เปลี่ยนแนวทางของท่าน หยุดไล่ตามการยอมรับของพวกเขา เพราะยิ่งท่านไม่ต้องการมัน พวกเขาก็ยิ่งให้มัน เป็นแบบอย่าง เพราะศักดิ์ศรีของท่านพูดได้เสียงดังกว่าคำพูดของท่าน ถอนการพึ่งพาทางอารมณ์ของท่าน เพราะยิ่งท่านพึ่งพาตัวเองได้มากเท่าใด พวกเขาก็ยิ่งเคารพการปรากฏตัวของท่าน ตั้งขอบเขต เพราะผู้คนจะปฏิบัติต่อท่านเท่าที่ท่านต้องการให้พวกเขาปฏิบัติเท่านั้น หยุดให้โดยไม่มีการชื่นชม เพราะเมื่อความใจกว้างถูกมองเป็นเรื่องปกติ มันจะสูญเสียคุณค่า และที่สำคัญที่สุด สร้างชีวิตนอกเหนือจากพวกเขา เพราะผู้คนเคารพผู้ที่มีจุดประสงค์ของตัวเอง ความสุขของตัวเอง และความรู้สึกสมหวังของตัวเอง หากท่านทำสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่น่าอัศจรรย์จะเกิดขึ้น ลูกๆของท่านจะเริ่มมองท่านในแง่มุมที่แตกต่าง ไม่ใช่เป็นคนที่รอความสนใจของพวกเขา แต่เป็นคนที่สั่งการเคารพเพียงแค่การเป็นตัวของตัวเอง และในเวลาที่เหมาะสม ความเคารพนั้นจะกลับมาหาท่าน ไม่ใช่เพราะท่านเรียกร้องมัน แต่เพราะท่านได้รับมันมา ขอบคุณที่เข้าร่วมกับเราในวันนี้ เราอยากจะได้ยินจากท่าน ให้แสดงความเห็นด้านล่างและแบ่งปันสิ่งหนึ่งที่ท่านเรียนรู้วันนี้ และวิธีที่ท่านวางแผนจะนำไปใช้ในชีวิต ความคิดของท่านมีความสำคัญต่อเรา ดังนั้นอย่าลังเลที่จะแบ่งปัน การอ่านความคิดเห็นของท่านให้แรงจูงใจและกำลังใจแก่เราอย่างมาก หากท่านเพลิดเพลินกับวิดีโอนี้ และพบว่ามันเป็นประโยชน์ โปรดกดไลค์ สมัครสมาชิก และแบ่งปัน การสนับสนุนของท่านช่วยให้เราสร้างเนื้อหาที่ดีต่อไป เพื่อให้ข้อมูลและสร้างแรงบันดาลใจให้ท่าน ขอบคุณสำหรับการรับชม และเราหวังว่าจะได้พบกับท่านในวิดีโอหน้า